สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาท่าน ผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้อยู่เนี่ยนะครับ มาพบกับคุณอาของผมนะครับ ในช่วงอาหลานคุยกัน ที่สำคัญนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อค่อนข้างมีบทบาทกับสังคมของมนุษย์เราเป็นอย่างมาก สื่อดีๆ สื่อน้ำดีในสังคมเราก็มีสื่อที่เอ็นเอียงก็เยอะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับ เพราะวันนี้เนี่ย ผมเองนะครับได้มีโอกาสอยู่กับคุณอาของผม ซึ่ง สิ่งที่ผมจะพูดคุยและก็คุ้นเคย ผมจะเรียกคุณอาของผมว่าป๋าเล็ก
ครับ
<laughs> และที่สำคัญแบบบ้านๆนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าป๋าเล็กเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันให้ตัวผมเองเนี่ย
เรียกว่าเราคุยกันแบบ
ได้มาทำหน้าที่ตรงด้านสื่อสารมวลชนด้วย และประสบการณ์ของป๋าเล็กนี่จะบอกว่า 30 ปีนี่ไม่ใช่
อืม
<laughs> เป็นไงครับป๋าเล็ก
ครับ ต้องบอกว่า60กว่า เฮ้ยไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
โอ้เราแค่38เอง
38โอ้
เออ
38นี่คือตัวเลขอะไรฮะ
ทียังเหลือมั้ง
ที่ยังเหลือ
เอาเถอะอายุนะทั้งมันเถอะไม่สำคัญ
ฮะ อืม
เขาบอกว่าคนเราเนี่ย
ครับ
จงแก่ด้วยแก่ด้วยตามพศ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อายุน้อยอายุมากอายุพศแต่อย่าแก่ด้วยสรีระ
อ๋อที่ป๋าเล็กเคยพูดกับโดมบ่อยๆใช่ไหมบอกว่า
เออ อืม
คนเราเนี่ยอย่าแก่เพราะกินข้าว
เท่าเพราะอยู่นาน
เฒ่าเพราะอยู่นาน อันนี้มันโยงกันได้
แล้วก็ ไอ้ขาวๆนะ
ฮะ งอก
<laughs> ไม่ ไม่โบราณก็พูดอย่างนี้จริงๆ
ฮะฮะ
ภาษาคะนองหน่อยๆก็บอกว่า คนที่ไม่ค่อยมีคุณค่าอะไรเลยเนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับว่าแก่เพราะกินข้าว
อืม
ที่มันเฒ่านะเฒ่าทำไมเพราะมันอยู่นาน
อืม
แล้ว เขาเรียกผมขาวเนี่ยโบราณเรียกกระบาลขาว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
กระบาลขาวนะเพราะอะไรเพราะมันเข้าไว คือแสดงว่าไอ้ที่มองดูว่า
อืม
ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่
ครับ
และอยู่ตั้งนานอายุเยอะ
อืม
ศีรษะก็ขาว
ครับ
หมายความว่าเพราะมันเข้าไว
อืม
แต่ จันอะไรเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง
อืม อ๋อ
พอจะเข้าใจไหมโดมพอเข้าใจไหม
ครับครับ เข้าใจครับปาเล็กเราเข้าใจ <laughs> ฮะเพราะนี่เขาบอกว่าคนดี ต้องแก้ไข
คนจันอะไร
อ่าชอบแก้ตัว
แม้ทำเป็นว่าไม่พูดหยาบ ก็เราก็พยายามแต่ท่านผู้ชมนะรู้แล้วล่ะ
<laughs> อืม
เพราะท่านนะพูดเองอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แต่เราจะใช้คำว่าจันอะไร
อืม
ใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่
อืม
ตอนนี้พอพูดถึงเรื่องของสื่อ
ครับ
จริงๆสื่อ
อืม
ในปัจจุบันนี้เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับว่ามันมีความสำคัญกับวิถีชีวิตของคนนะ
ครับ
และยิ่งเดี๋ยวนี้ปาเล็กคนเราอ่ะ สามารถนำเสนอเป็นผู้สื่อข่าวกันได้ทุกคนเลย ตอนนี้ไอ้ตรงนั้นเรายังไม่พูดถึงแต่อยากจะพูดถึงว่า ปัจจุบันกับอดีตเนี่ยเรื่องของคำว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยยังไงเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยปะเล็กเรามักจะเห็นว่าคนเด็กๆหรือว่าคนปัจจุบันนี้จะมองว่าอะไรที่มัน real time เลยอะเป็นแบบไหนเป็นอย่างนั้นเลยคือแบบ
อืม
ถ้ายังไงก็สดๆกันไปเลยเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ
ครับ อืม
แล้วก็เนี่ยในตะวันตกเขาก็ทำกันบางทีเราก็เลยเอามาใช้ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องคำนึงถึงแล้วจริงๆแล้วมันแตกต่างกับอดีตเป็นยังไงฮะ
คือถ้าพูดกันเรื่องคำว่าเป็นสื่อ
ฮะ
ถ้าพูดกันตามแบบฉบับของมันเองมาตั้งแต่ต้น ที่เราต้องศึกษาไง
ฮะ
การจะเป็นสื่อเนี่ยต้องศึกษา แล้วต้องเข้าใจ
อืม
แล้วต้องมีความรับผิดชอบ
ครับ
ก็เรียกว่าสมัยก่อนนะสื่อก็คือพยายามนำเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ยเอามาคุยมาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
ยุคนั้นก็ยุคที่เรียกว่า จะบอกว่ายุคผมก็ไม่ได้แต่ว่าจะแก่มาก
ฮะ
ทำวางท่า
ยุค ยุคเมื่อก่อน
ยุคก่อนนะ เพราะการจะเป็นสื่อมวลชนเนี่ย
<laughs> ครับ
คนเหล่านี้จะต้องรักความเป็นจริงก่อน
อืมอืม
แล้วก็พยายาม อดทน
อืม
แสวงหาข้อมูล
ครับ
เพราะว่า ความเป็นจริงแล้วไอ้ตัวสถานที่ หรือว่าองค์กรของเราเองเนี่ย ถ้าหาสื่อมาเอาเรื่องราวมานำเสนอได้
อืม
แล้วก็คนสนใจฟัง
อืม
ตรงนี้ก็คือทำให้อยู่ได้
อืม
ถ้าข่าวที่ออกมาสมัยก่อนเนี่ย ไอ้ข่าวเนี่ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
แล้วแหล่งข่าวก็ยังไม่มากเรื่องเกิดน้อย
ครับ
เกิดฆ่ากันตายสักที่นี่ก็แห่ไปดูกัน
ครับ
แล้วบางทีกว่าจะรู้ก็ข้ามวันนู่น
อืม
เดี๋ยวนี้
มันทันที
เลยเกิดเดี๋ยวนี้ดูเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วก็แหล่งสื่อ ที่บอกว่าเป็นสื่อเนี่ย ก็มีอย่างไม่เยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ยังไม่เยอะทุกคนก็พุ่งหาข่าวต่างคนต่างไปหาข่าว
ครับ
แต่คราวนี้พอเวลาข่าวมันตัวแหล่งข่าวมันมีน้อย
อืม
ทุกคนก็ต้องไปจับข่าวนั้นน่ะ
อืม
มานำเสนอจนกระทั่งจบข่าว
อืม
อย่างวันนี้เรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้พอคนที่ทำตัวเป็นเหมือนกับองค์กรของสื่อเอง
อ่า ครับ
มันกลายเป็นว่าพอข่าวเกิดขึ้นเยอะแหล่งข่าวเยอะ
อืม
มันก็เลยจะต้องเอาข่าวเนื้อเดียวเนี่ย
อืม
มาย่อย เช่นว่า ไก่ตัวหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม แทนที่จะคุยว่าไก่ตัวนี้มันเป็นยังไงยังไง
อืม
ไม่ พอเป็นตัวนี้เสร็จแล้วก็บอกหัวมันเอาเรื่องหัวมาก่อน
อืมอืม
หัวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะข่าวมันไม่เยอะไง
อืมอืม ฮะ
นะ พอข่าวมีพอสื่อมีเยอะ
อืม
ก็ย่อยข่าว
อืม
ที่เกิด ชุลมุนวุ่นวายมีข่าว fake news ไม่ fake news เนี่ยก็ไปจับเอาส่วนที่ไม่ใช่
อืม
อย่างที่ว่าโดมเนี่ย
อืม ครับ
เป็นตัวเกิดเป็นข่าว
ฮะ
แต่ว่า ทุกคนก็บอกว่าโดมมันเป็นข่าว
อืม
แต่โดมว่าอะไรไม่ว่าอะไรเนี่ย มันก็มีอยู่หมดแล้วที่พูดอะไรออกไปแต่ไม่ถาม
อืม อืม
กลับมาถาม
อืม
ผม
ครับ
เห็นโดมก็ว่าอย่างนี้ไอ้คำพูดจากโดม กับผมพูดเนี่ย <coughs> มันก็ย่อมไม่เหมือนกัน
อืม
สื่อก็อยากจะเล่นตรงนี้ต่อเห็นนะเขาบอกว่า
แบบนี้
โดมพูดว่าอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ย <coughs> คือมีการเติม ไอ้คนเราเนี่ยถ่ายทอดความเนี่ย
อืม ฮะ
พอไปที่สองที่สามแล้วเนี่ยความมันจะไม่เหมือน
อืม
วันนี้จึงเกิด กรณีมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า คนนี้เขาว่าอย่างนี้อย่างนี้แต่เพียงแต่ว่าเพียงแต่ประโยคนึงเนี่ย มันเปลี่ยนไปนิดเดียว
อืม
ความหมายก็เปลี่ยน
ครับผมอืม
อันนี้ถ้า ตัวข่าว ไม่พูด ไอ้ตัวสื่อเนี่ย เห็นท่าว่าจะขายได้
อืม
จับขยายเพิ่มให้เอง
อืม
ใช่ไหมอย่างสมมติว่าไปถามแล้ว
อืมอืม
โดมเขาบอกว่าอย่างนี้แม้แต่กว่าจะบอกนี่อ้ำอึ้งเหมือนกันนะ
<chuckles>
<laughs> เอาความคิดส่วนตัวที่ใส่เข้าไป
อืม
นี่วันนี้ <coughs> แทบไม่อยากจะบอกว่าสื่อนะ
อืมอืม
อยากจะบอกว่าแต่ละส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่รู้มาแล้วมาเล่าให้ฟังเห็นมาแล้วมาเล่าให้ฟัง
แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของความละเอียดในการตรวจสอบ
ครับ เอาล่ะนี่พูดถึงสื่อ
ฮะ
แต่สื่อสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
ต้องพูดแต่ความจริงเขาบอกแล้วว่าการเป็นผู้สื่อข่าวหรือทำข่าวต้องพูดแต่ความจริงเท่านั้น
อืมอืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
และเดี๋ยวพอตอนสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
มันก็เลยทุกคนก็มีแต่ความจริงความจริง แย่งกันตอนไหนแย่งก็แย่งตอนที่ว่าไปหาความจริงให้ได้ก่อนจะได้เป็นคนที่นำเขา
อ๋อ อาๆๆ
แล้วก็รวมความแล้วทุกคนต้องมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในตัว
ครับ
แล้วก็ต้องมีสัจธรรม
อืม
มายุคนี้เอายุคนี้เลยก็แล้วกัน มันไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นสื่อ
อืม
ที่จะนำเสนอต่อสังคม
ครับ
เพื่อทำให้สังคมนั้นได้รู้ความจริง
อืม
เหมือนกับติดอาวุธทางปัญญาให้คนเสพข่าวด้วย
ครับผม
ว่าเขารู้ของจริง
ฮะ
พอเขารู้ของจริงเขาไปคุยต่อเขาก็ได้ของจริงไปคุยกับคนอีกเป็นร้อยเป็นพันคน
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย
อืม
เอามาย่อย ถอดหัวบ้างขาบ้างปีกบ้าง
อืม อืม
ใช่ไหมครับจนกระทั่งไปเจอปีกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรนะทั้งที่ตัวไก่มันตาย
อืม เออเป็นอย่างงี้นี่เอง
<laughs> นะก็เลยกลายเป็นว่าบางคนก็เมื่อทำอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้ทุนรอนมันไม่ค่อยมีกัน
อืมๆๆ
ผลที่สุดจะอยู่ได้ยังไงล่ะ
อืม
ก็วิ่งเข้าหาคนที่มีทุน คนเราพอเขา
อืม
มีอำนาจเหนือทางใจเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
ไอ้คำพูดที่จะว่าเขาไม่ดีเนี่ย
อืม
มันก็แค่ที่ว่าเขาบอกไม่ดีนะไม่ดีนะ
อืม
แต่ถ้ามันมีอะไรติดปลายนวมมาเนี่ย
อืม
<laughs> ก็ค่อนข้างจะไม่ดีนะ
อืม
นี่คือมนุษย์
เสียงไม่แข็งแล้ว
เพราะนั้นวันนี้ผมสงสารคนเสพข่าว
<chuckles> อาๆครับ
เพราะว่ากลัวจะไม่ได้ของจริงคือวันนี้โดมนะ
ฮะ
ถ้าตัวผมเองเนี่ยผมไม่อยากจะเรียกว่าบางองค์กรน่ะ
อืม
มันเป็นสื่อ
อืม
คำว่าเป็นสื่อเนี่ยเราก็ต้องรู้อยู่แล้วมีอะไรบ้างเป็นกฎบังคับของตัวเอง
ครับ
แต่วันนี้เราจะมองดูไปเนี่ยมัน ข้อบังคับทั้งหลายเนี่ย ใครจะมาอ้างว่าฐานันดรสีมันไม่เหลือนะตอนนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
กลายเป็นฐานันดรสี่ที่ไป <laughs> ทางนี้ก็เอาทางนี้ก็เอาทางนู้นก็เอา
<laughs> ครับ
สงสารน่ะ
เป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีด้วยไหมเขาเลยต้องหา
นี่แหละไอ้ตัวเศรษฐกิจไม่ดีกับสอง
<laughs> เออ
เรียกว่าอะไรนะ แนวคิ
อืมอืม
ดตัวเป็นสื่อเนี่ย อะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็นำเสนอไป
อืม
แต่วันนี้ไม่ใช่
อืม
ฉันจะต้องไอ้เรื่องที่จะกระทบ ก็โดมให้ตังค์ผมอ่ะ
อ่า ความเกรงใจต้องมี
จะกระทบโดม ผมก็ต้องเฉไปทางหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประชาชนก็เลยไม่รู้ของจริงละ
อืม
นี่คือวันนี้มันมีแบบนี้อยู่ด้วยแต่ผมไม่ได้เหมานะ
อืมอืม
ว่ามีแบบนี้ทั้งหมด มีแบบนี้ก็มีเอาหน้าผมว่าวันนี้เราแทบไม่ต้องพูดเรื่องนี้กันเลย
ครับ
ผู้ฟังประชาชนเนี่ยเขารู้ก่อนเรา
อืม
เขาจะรู้มากกว่าผมด้วยซ้ำกำลังจะคุยเนี่ยไม่ใช่คุยของแบบเก่า
อืม อ่า
อะไรเกิดที่ไหนเขาก็ไป
อืม
แล้วมันทำไมล่ะมันเกิดได้อย่างไรล่ะ
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
ทีละเรื่องละเรื่องมาคุยให้ฟัง
อืมอืมอืมครับ
แล้วเขาไม่เอานอกเรื่องและไม่เอาความคิดของตัวเองนั้น
แล้ว มา
สอดใส่เข้าไป
อ๋อนี่คือ
เพราะคุณไม่ได้วิจารณ์
วิธีการหรือว่ามันเป็นมารยาทมันเป็นมารยาท
ที่ก่อน มารยาทเลยฮะ
คือและเหมือนกับจรรยาบรรณของการทำงานเลย
แล้ว เวลาเขาสอนก็สอนแบบนี้
ครับอ๋อพูดถึง
นะเขาต้องยึดมั่นในใจนะ
ครับ
พอใครบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะเขาดูเขาจะละอายกับตัวเองทันทีเดี๋ยวนี้ไม่อาย
อืม ตอนนี้โดมขออนุญาตเรียนถามประเด็นนี้ว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ย เรื่องของการทำหน้าที่ของคนไม่ว่าจะเป็นพิธีกร
อืม
ผู้ดำเนินรายการ
ครับ
คนที่อยู่หน้าจอหรืออยู่กับวิทยุก็ตาม
อืม
จริงๆแล้วมารยาทหรือคำว่าจรรยาบรรณที่โดมเรียนถามปาเล็กไปเมื่อกี้จริงๆมันยังคงต้องใช้อยู่ไหมเพราะบางทีเมื่อล่าสุดนะครับเมื่อประมาณสักต้นปีเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่ามีนักข่าวอยู่คนหนึ่งนักข่าวต่างประเทศ
อืมอืม
ถามนายกรัฐมนตรีของเราลุงตู่เนี่ย
อืม
แล้วนั่งไขว่ห้าง
<laughs>
<laughs> ไอ้เรื่องแบบนี้จริงๆถ้าพูดถึงสังคมไทยเราอะ
ครับ
ไอ้เรื่องของอากัปกิริยาอะไรต่างๆอันเนี้ยมันเป็นหัวใจไหมเพราะบางทีเรามักจะเห็นเพราะแล้วเด็กสมัยนี้ก็จะบอกว่า โอ้ต่างประเทศนะเขานั่งไขว่ห้างหรือบางทีเท้าเนี่ยชี้ไปถึงเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรือบางทีนั่งก็เอนพิงแบบสบายใจเฉิบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันยังไงอะ
ครับ อืม ถามว่าไอ้คนที่ว่าน่ะเป็นคนไทยหรือเปล่า แล้วก็โทษนะ เมื่อกี้พูดไม่สุภาพแต่ว่าคนมันก็ต่างกันเนาะ ทีนี้ ถามว่าบางเรื่องเนี่ยนะก็เขาคนต่างประเทศ
ครับ
นิสัยของเขาพฤติกรรมของเขาวัฒนธรรมเขาเขาทำอย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมครับ เราจะเทียบไปมองว่าเขาไม่ยึดคุณธรรมจริยธรรมหรือศาสนา
อืม
แล้วก็ไม่ได้สอนให้มีวัฒนธรรมประเพณีที่น่ารักเหมือนประเพณีไทย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทุกคนเห็นมันทำอย่างนั้นทุกคนบอกไม่มีมารยาท บางคนก็บอกมารยาททราม
อืม
แล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ไม่สั่งสอน
อืม
นี่คือคนไทยไปได้ยาว
ฮะ
ยาวมากภาษาไทยไปได้ยาวมากแต่นี่คนที่นิยมอย่างนั้นเนี่ย
อืม
แสดงว่าที่บ้านเขาน่ะหยาบ
อืม
ไม่มีวัฒนธรรมอะไรที่จะนุ่มนวลและสุภาพเท่าของ
อืม
ไทยแล้ว
อืม
ถ้าหากว่าเอาหลักอิสลามเข้าไปจับ
ครับ
โอ้เป็นหลักที่ละเอียดมากๆที่ผมเรียนนิเทศมาเนี่ย
อืม
ผมไปเปรียบเทียบตำราดูทั้งหมด
อืม
ในตำรานิเทศศาสตร์
ครับ
รอซูลว่าไว้หมดเลย
อืม
ผมไปพูดกับเด็กผมบอกว่า ผู้ที่เป็น ครูคนแรกของนิเทศศาสตร์คือ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
เพราะในนั้นมีหมดผมก็ไปคุยกับครูบาอาจารย์ของเราอะ ลองดูสิ เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีหมดในเรื่องไม่ว่ามารยาทสังคมไม่ว่าอะไร
อืม
อันนี้ แตะแค่นี้พอ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวไปไหนไม่ได้
<laughs> นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใส่ใจ
ด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ
ครับ
มันต้องรู้ว่า อะไรฮะผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
และมารยาทสำคัญที่จะน่ารักคือมารยาทแบบไทยๆแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแบบรอซูลว่าไว้
อืม อืม
ถ้าใช้ได้อย่างนี้นะครับ
อืมอืม
สังคมจะดูดีและดูน่ารักไอ้เจมนั่งไขว่ห้าง
อืม
ถามว่าพ่อแม่ไม่สอนแน่นอน ผมไม่ว่าครูอาจารย์
อืม อืมอืม
คือนั่งกับผู้ใหญ่เนี่ย ไขว่ห้างเนี่ยมันก็เสียมารยาท
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเวลาผ่านผู้ใหญ่เนี่ยนะ ไม่ว่าผ่านหน้าผ่านหลังนะจะต้องค้อมหลังเดิน
อืมอืม
มันก็เกิดความน่ารัก
อืมอืมอืม
ในความน่ารักผู้ใหญ่เห็นลูกหลานแบบนี้ก็รู้สึกรัก
อืม
พอจิตใจมันรักและเมตตาซะแล้วเนี่ยมันก็มีแต่สิ่งที่ดีที่จะมอบให้
อืม อืมครับ
ใช่ไหม แต่วันนี้ที่ไปนิยมกันบอกยังไขว่ห้างเลยไอ้นั่นมันคนไม่มีมารยาท
อืม
สมัยก่อนเห็นอย่างนี้ตกใจนะ
ครับ
เราไปบ้านใครสักคนหนึ่งเนี่ย ลูกเขาเนี่ยเดินมาแล้วก็ผ่านหน้าไปเลย
อืม
เรายังคิดในใจ มันไม่สอนลูกเลย
อืม
เห็นไหมไอ้นี่เหมือนกันอ่ะ ไอ้คนนิยมว่าทำไมได้ตรงนั้นก็ใช่ก็พ่อแม่คุณไม่ได้สั่งสอนไง
อืม
ครูต้องสอนคุณแน่
อา
แต่ว่าตอนนี้คุณไปเรียนหน้าที่ศีลธรรม
อืม
เพราะฉะนั้น แสดงว่าในความคิดของคุณในตัวคุณเองเนี่ยมันอยาก
อื
คุณจะชอบในสิ่งที่อยาก
ม ครับแสดงว่าจริงๆจริงๆแล้วเรื่องของมารยาทเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเราอยู่ต่อหน้าทำหน้าที่ในสื่ออย่างเดียว
ครับ
แม้แต่เรื่องของ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจด้วย
ใช่ครับสำคัญที่สุด
เพราะท่านรอ ซูลสอนอยู่แล้ว
โอ้ยสอนมันละเอียดนะ
<chuckles>
มันละเอียดอย่างมากอ่ะคือเราไปดูไปจำแนก
อา
ไอ้เรื่องของนิเทศ
อืม
ก็ทุกคนก็เรียนนะ เรามาดูแล้วมันยังมีช่องว่างอีกเยอะนะ
อือฮึๆ
ที่รอซูล ใส่เข้าไว้
ครับ
แต่นิเทศในวิชาที่เอามาสอนเป็นตำราเนี่ยไม่มีตรงนี้
อืม
ความละเอียดอ่อนเหมือนเขียนลายไทย
ครับ
มันก็เป็นลายแล้วที่จะมันต้อง smooth การไหลไปด้วยสวยงาม
อือๆๆ
ถ้าหากว่าหยาบพอหยาบปั๊บลายมันไม่สวย
อืม
มันคล้ายกัน
ครับ
ต้องให้มันเต็มสูตรแต่ว่าเอาละนะในสิ่งที่ดีนะมันเปรียบเทียบได้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่า ตอนนี้มันวันนี้มันสมัยนี้แล้วอ่ะมันไม่ต้องไปยุคสมัยเก่าใช่ไงคุณไม่ติดยากันเต็มบ้านคุณได้เรียกพ่อเรียกแม่
อือๆ อืม
พ่อสมัยก่อนนะ
อะฮะ
เรียกพ่อพ่อครับ ก็ต้องมีครับ
อา
มาจ๋า
อืม
แม่จ๋า
ป๋าจ๋า
ถ้าวันไหนไม่มีคำว่าจ๋าพ่อจะถามว่า ว่าไงนะ ว่าไงนะโอ้ลูกรู้ทันทีเลย
ว่าตัวเองพูดไม่เพราะ
ต้องพ่อจ๋า
ไม่มีหางเสียง
ใช่ไหม
ครับ
บางทียุคนี้ พ่อแม่ถามว่า คุณ โดม จะไปไหนอ่ะ <laughs> ไปเที่ยวหน่อยสมัยก่อนโดนตบกระบาลเลยนะ
ใช่ <chuckles>
ไม่ได้เลยนะเห็นไหม
ใช่ครับ <chuckles>
จะทำ พูดกับผู้ใหญ่ว่าไปเที่ยวนี่ไม่ได้เลยนะ
ครับ
ถึงจะไปจริงๆก็ต้องบอกว่าไปกับอาซิมเขาหน่อยไปกับอาลิปอาทิตย์เขาหน่อย
อืม ครับ
ไปไหนก็ว่าไป
อืมๆ
แต่ก็รู้ว่าเดี๋ยวมันจะไปเที่ยวกันแต่ไม่ใช้คำนั้น
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้ พาไปไหนเที่ยวหน่อย น่าตบนะ
<chuckles>
แต่ไอสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ห้วนๆเหล่านี้กลับนำมาใช้กัน
ครับ
นะนำมาใช้กัน
อืม
แล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย ผมคงพูดได้นะว่า ลูกมุสลิมเนี่ย ที่จริงอยู่กันนี้ที่สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ
ครับใช่
แต่กลับเอาสิ่งที่ไม่ดีที่สุดมาใช้
อืม
ก็ต้องถามพ่อแม่เขาอะ
อืม
แสดงว่าเป็นอย่างนั้นใช่หรือเปล่า
อืม
อันนี้มันเรื่องเหล่านี้ผมว่ามันด้วยสำนึกที่ดีเองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองได้แต่ พอเราทำไม่ดีปั๊บไปอ้างแบบ ใช่ไหมครับอย่างที่คุณว่าเนี่ย
ครับ ฮะ
ไปนั่งไขว่ห้างคุยกับนายก
อืม
คุณไม่รู้จักมารยาท
อืมอืม
คนไทยไม่มีวัฒนธรรมประเพณีของเรา
อืม
เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ทั่วโลกก็ยอมรับ
อืม
เอาแค่ไหว้อย่างเดียวเนี่ย
ฮะ
มันรู้จักไหว้ไหม
อืม
พอเจอคนไทยไปไหว้เท่านั้นแหละโอ้โหชอบ
อืม อืม
แสดงว่ามันมีดีในตัวมันไม่ต้องไปบอกใครด้วย
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
การยิ้มการอะไรเนี่ย
อืมอืม
คือในเรื่องของคนไทยในสังคม
อืม
ใช่ไหมครับแต่วันนี้กลับเป็นว่าเจอนี่หน้าบึ้งหน้าตึง
<chuckles>
ไม่เอาไหนพ่อแม่ยังนั่งคุยแขนมันก็ผ่านไปเฉยเขาไม่ได้ว่าตัวมันแล้วก็ว่าพ่อมันไม่สั่งสอน
ฮะ อืม <chuckles>
เอาจริงๆเนี่ยผมพูดแบบผู้ใหญ่คนเก่าๆพูดนะบางทียังหนุ่มอยู่นะ
ใช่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  ฮะ อืมอืม
เราพูดถึงคนเก่านะเห็นไหม
ฮะ ใช่ใช่
ทีนี้ถามว่าบางทีผมเคยได้ยินกับตัวนะโดน อ้าว มาไหว้อาเขาซะลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว้แล้วถามเอาทำไมไม่ไหว้อาเขาแล้ว ก็ป้อไม่เคยสอนนี่ ใช่
<chuckles> อ่าใช่ใช่
ได้ยินมากับหูนะเราก็เลยทำเป็นหูทวนลมแล้วไม่ได้ยินเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่วันนี้อะไรที่ควรจะทำเนี่ยปล่อยปละละเลย
ฮะ
แล้วก็ด้วยตัวเองเนี่ยบกพร่อง สังคมวันนี้นะตัวเองบกพร่องแต่กลับไปอ้างว่าที่นั่นยังทำงี้ที่นี่ทำคุณอ้างคนที่ดีสิ
อืม
ใช่ไหมครับอ้างคนที่ดีสิทำไมคุณอ้างไอ้ตัวที่มันบกพร่องล่ะ
ครับ อืม
เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้ไม่เสียไง
อืม
แต่คุณไปนิยมคุณไปสมยอมกับสิ่งที่เลวกว่าเนี่ย
อืม
แล้วคุณจะเป็นมนุษย์ที่ดีได้อย่างไร
อืมวันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีจริงๆนะครับที่เรียกว่าเป็นตอนแรกนะอาหลานคุยกันและที่สำคัญที่เราคุยกันเนี่ยป๋าเล็กโดมมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าการสื่อสาร
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของสื่อสารมวลชน ในปัจจุบันนี้มีบทบาทกับวิถีชีวิตจริงๆเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าโดมมีเวลาจะมาคุยกับป๋าเล็กใหม่
สำคัญมากๆเลยนะครับ ครับ ครับ หรือที่ว่าผมว่าสำคัญมากๆเลยเนี่ย
ฮะ
จะสำคัญมากต่อเมื่อคนที่เป็นสื่อเนี่ยเข้าใจตัวเองว่าคุณเนี่ยได้รับเกียรติเป็นสื่อ
อืม
คุณมีโอกาสที่จะพูดจะบอกกับใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แต่ชาวบ้านธรรมดาเขาไม่มีโอกาส
อืมอืมอืม
เขารู้แค่นี้
ฮะ
แต่เราเป็นสื่อเนี่ยต้องนำเสนอเขาทุกเรื่องเพื่อเพิ่มวิทยาปัญญาให้กับผู้ฟัง
อืม
คือจะต้องยกคนฟังเนี่ยให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เรื่อยๆที่เขารู้แค่ข้อ2
ครับ อืม
เราจะคุยกับเขาเนี่ยจะบอก1 2เหมือนเดิมแสดงว่าเรานี่ไม่เอาไหน
ไม่มีการพัฒนาตัวเราเองแสดงว่าตัวเราเองก็ไม่พัฒนา
ไม่พัฒนา ไปคิดว่าคนฟังเนี่ยอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่
ครับ อืม อืม
จิตวิญญาณของตัวคุณเองเนี่ยต้องยกระดับเขาขึ้นมาจาก2ให้ได้เป็น3ให้ได้เป็น4
อืม
ไม่ใช่วันนี้นี่กลายเป็นว่าน้ำเน่าอย่างไร
อืม
ฉันก็เสนอน้ำเน่าตรงนั้นเพราะสปอนเซอร์ชอบพวกคุณไม่ใช่สื่อ
อืม อืม แม่ผมได้แง่คิดดีๆมากเลยครับไว้ต่อไปจะได้มีโอกาสมานั่งคุยกับป้าเล็กอีก
ครับ
เพราะว่า มันมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะคุยเพราะว่าด้วยประสบการณ์ของป้าเล็กเองและที่สำคัญนั้นป้าเล็กเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยทำไมโดมเรียกป้าเล็ก ต้องบอกกับ เพื่อนๆก่อนนะครับว่าที่เรียกป้าเล็กเนี่ยด้วยกับ เหมือนเคารพเป็นป๋า
ถ้าก็เหมือนพ่อคนหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ
เหมือนพ่อใช่เพราะว่านอกจากจะเป็นผู้ที่ผลักดันให้ได้มาทำหน้าที่สื่อได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ป๋านอกจากป๋าแล้วกับป๋าเล็กนี่เราว่าดันเลยนะสนับสนุนดีกว่า
เพราะว่าถือว่าเป็นหน้าที่
ครับผม
ถึงแม้จะไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ต้องช่วยกัน
ครับ
นะฮะนั่นคือแสดงให้รู้ว่าเราพยายามทำจิตใจเราเนี่ยให้มันบริสุทธิ์เข้าไว้คือ
ฮะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรนะเรามีหน้าที่ที่จะบอกจะแนะนำและนำเสนอ
ครับ
อย่างในเรื่องของศาสนาก็ทุกคนมีหน้าที่เป็นผู้ทับลิกทั้งนั้น
ฮะ
แต่จะได้ไม่ได้ไม่ใช่ที่เรา
อยู่ที่อะไรอยู่ที่พระเจ้า
นี่บางคนเป็นครู <laughs> ไม่พอ
คาดหวัง
บรรยายไปแล้ว โอ้ยพูดไปตั้ง2 ชั่วโมงไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะรุ่งเช้าก็ถามแบบนี้อีก เอาไม่ใช่นะ
เรามีหน้าที่ให้
ไม่ใช่นะคุณมีหน้าที่ทำนะ ส่วนเขาจะฟังเขาจะเชื่อเนี่ยเรื่องของอัลลอฮ์นะ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณป้าเล็กมาก
ครับครับ
เพราะเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะแวะมาคุยกับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านพี่น้องที่ชมอยู่เนี่ยนะครับเพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเพราะเดี๋ยวพอเราลงคลิปนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ได้ประโยชน์อะไรยังไงเนี่ยแสดงความคิดความเห็นมาเพื่อที่จะได้ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมเนื้อหาได้คุยกันนี้เป็นถือว่าเป็นตอนแรก
มาช่วย ครับ ช่ว
ที่มา
ยกันเติมช่วยกันต่อ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยอย่าไปคิดว่าคนนั้นพูดใช่ไม่ใช่นะ ต้องดูเขาพูดเรื่องจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามันไม่จริงมันไม่ครบก็ช่วยกันเติม
ฮะ
มันจะได้ไปด้วยกัน
ครับงั้นขอบคุณมากครับป้าเล็กก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวได้คุยกันในตอนต่อไปแล้วกันนะครับ
ครับครับ ครับ
ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ